อัปเดตการมาของรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นเล็กสุดจากแบรนด์ Tesla ที่อาจจะมีการผลิตและเปิดตัวจริงๆ ในนาม Tesla Model Q คาดราคาเริ่มต้นต่ำกว่า 1 ล้านบาท ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง NEOTECH_THAILAND ช่องที่จะแนะนำข้อมูลข่าวสารด้านเทคโนโลยีและเรื่องราวดีๆ มาให้ทุกคนได้ชมกันสำหรับ EP นี้นะครับ ก็จะมาอัปเดตอีกหนึ่งข่าวของรถยนต์ไฟฟ้าจากค่าย Tesla นะครับ ซึ่งข่าวนี้มีกระแสและเป็นข่าวลือมาตลอดปี 2024 เลยนะครับ โดยเป็นข่าวการมาของรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นเล็กสุดจากค่าย Tesla ก่อนหน้านี้นะครับก็มีในเรื่องของชื่อโปรเจกต์ Tesla Redwood และมีหลายๆคนนะครับทดลอง render รถยนต์ไฟฟ้าขนาดเล็กจาก Tesla ด้วย AI สำหรับโปรเจกต์รถยนต์ไฟฟ้าราคาไม่เกิน 1 ล้านบาทจาก Tesla นะครับ ก็เป็นหนึ่งในโปรเจกต์ที่ Tesla เตรียมไว้นานแล้ว และมีการพูดถึงครั้งแรกตั้งแต่ปี 2020 แต่คราวนี้นะครับกลับเริ่มชัดเจนขึ้น จากหัวหน้าฝ่ายนักลงทุนสัมพันธ์ของ Tesla ที่ได้ออกมาเผยกับ Deutsche Bank ว่ารถยนต์ไฟฟ้ารุ่นดังกล่าว อาจจะมีการเปิดตัวเร็วที่สุดในช่วงครึ่งปีหน้าหรือปี 2025 นะครับ โดยมาจากสายพานการผลิตของรถยนต์รุ่นเดิมที่มีอยู่ในตอนนี้ และสำหรับ Tesla รุ่นใหม่นะครับที่อาจจะมีชื่อว่า Tesla Model Q อาจจะมีขนาดเล็กกว่ารถยนต์ Tesla Model 3 อยู่ราวๆ 15% แต่น้ำหนักตัวรถนะครับอาจจะเบากว่า Tesla Model 3 ถึง 30% และอาจจะมีตัวเลือกสำหรับแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้าแบบ LFP 2 รูปแบบ โดยเริ่มที่ขนาดความจุ 53 กิโลวัตต์ชั่วโมง ไปจนถึง 75 กิโลวัตต์ชั่วโมง ซึ่งอาจจะมีทั้งมอเตอร์ไฟฟ้าเดี่ยวและมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ โดยเป้าหมายสำคัญของโปรเจกต์นี้นะครับ นั่นก็คือการเพิ่มยอดขายให้กับ Tesla ซึ่งมีการตั้งเป้าไว้ถึง 20 หรือ 30% ซึ่งก็ถือว่าแบรนด์ Tesla นะครับเป็นอีกหนึ่งแบรนด์รถยนต์ไฟฟ้าที่มีการอัปเดตอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ Robotaxi ที่เป็นยานยนต์ขับขี่อัตโนมัติแบบเต็มรูปแบบ สามารถเคลื่อนที่โดยไม่ต้องใช้พวงมาลัยหรือว่าคันเร่งหรือเบรก และสื่อสารกับสภาพแวดล้อมผ่านกล้องความละเอียดสูง ทำงานร่วมกับชิปเซ็ตประมวลผล นอกจากนี้นะครับก็ยังมีเทคโนโลยีการชาร์จ ทั้งในเรื่องของการชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าแบบไร้สาย และเทคโนโลยี fast charge เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกด hype กดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook NEOTECH_THAILAND กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวอะไรดีๆออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Change the world. เพราะว่าเรากำลัง catching up เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุด ในโลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกันอย่าลืมว่าวันนี้ ติดตามเรา NEOTECH_THAILAND The future is coming. Let's go with NEOTECH_THAILAND ที่ไม่สิ้นสุด The game is changed มากับเรา NEOTECH_THAILAND